สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันกับอู่หลานกำนันสุดเช่นเดิมนะคะ ต้องขออภัย FC และลูกค้าทุกท่านเลยเนาะแม่ค้าหายไปหลายวันเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำงานตามปกตินะคะ อู่ของเราเปิดปกติค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์เนาะสำหรับท่านใดที่สะดวกแวะมาชมรถสวยๆจากทางอู่ของเรามาได้เลย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะคันนี้ปลายทางค่ะ เจอกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ต้องขอบพระคุณไปยังFC มากๆเลยที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจมาออกรถกับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานในวันนี้นะคะ วันดีฤกษ์ดีฤกษ์สะดวกของลูกค้านะคะ วันอาทิตย์ที่ 7 เดือนเมษายนนะคะ สำหรับรถคันนี้เป็น ฮีโน่เมก้า JO7C 5 สูบ175 แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มสายนะคะ หรือว่าเครื่องตัวธรรมดานั่นเองเนาะ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีตลอดกาลแล้วก็ FC นะคะ ยังให้ความสนใจแล้วก็นิยมนะคะ มากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ สไตล์ของการตกแต่งค่ะ หน้าเดิมของ Hino เลยเนาะดูแล้วสวยงามคลาสสิกนะคะนี่ ลงตัวสุดๆไปเลย ราวไฟก็ เน้นนะคะ นี่เลย ธรรมดาไม่มีตุ๊กตามิชลินนะคะ แล้วก็ ขากระจกเดิมชุบให้นะคะ กระจกหลักเรามีให้เลยนะคะคันนี้ทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อย ลูกค้ารับรถนะคะ ไปแล้วเนาะ พร้อมไปโอนได้เลย เราติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่ขนส่งเนาะแต่ว่าค่าโอนลูกค้าออกเองนะคะ ทุกคันแม่ค้าแจ้งชัดเจนทุกคลิปเลยนะคะยางใหม่ทั้ง 6 เส้นเนาะเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ช่างก็ขัดเงาลงแว็กให้นี่สวยงามเลยนะคะ ส่วนสีของคันนี้นะคะก็จะเป็นสีฟ้ามุกเขียวนะคะ นี่เห็นไหมคะมันก็จะออกฟ้าแบบเหลือบเขียวแบบนี้เลยนะคะ นี่เหลือบเขียวแบบนี้เลย สวยมากๆนะคะ โทนสีที่แบบ ลูกค้ายังให้ความนิยมตลอดกาลก็จะเป็นสีฟ้านะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็น ฟ้ามุกเนาะหรือว่าฟ้า น้ำทะเลหรือจะเป็นพวกน้ำเงินนะคะ น้ำเงินแก้วนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีนะคะที่นิยมมากๆเลยลูกค้าแบบ ให้ความสนใจเยอะมากนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ อู่สีของเราเองเนาะเราเน้นงานให้ทุกจุดแน่นอน เดี๋ยวให้ FC ได้ชมงานเชื่อมนะคะ จากทางอู่ของเรานี่เลยค่ะ เป็น งานเชื่อม CO2 กระบะทั้งลูกนะคะ คันนี้สเปคนะคะเป็น ความยาว ของคันนี้อยู่ที่3.80 เมตรรวมท้ายเป็นสเปคยอดฮิตยอดนิยมนะคะสำหรับ3.80 เมตรเนาะก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะกับการใช้งานกับรถหัว FC หรือว่าหัวตอนเดียวนั่นเองนะคะนี่ สีสันลวดลายลูกค้าเลือกเองได้หมดเลย คันนี้ก็ลูกค้าเน้นนะคะแบบ ให้เข้ากันสวยงามนะคะ เป็นลายหยดน้ำนะคะ แล้วก็ลายเพชรตรงกลางและเป็นลายลูกไฟหยดน้ำนะคะนี่ขอบกระบะแล้วก็ ระแนง สองไม้นะคะสำหรับความสูงตัวนี้ฝาข้างนะคะอยู่ที่50ระแนง2ไม้แล้วก็ ความสูงของเสา90 85นะคะ นี่ก็จะเป็นสเปคที่ลูกค้าแบบ หลายๆท่านเนาะที่ไม่เน้นแบบ สูงจนเกินไปนะคะแต่เน้นยาว3.80 เมตรนะคะสเปคมาตรฐานก็เหมาะสมเลยนะคะเหมาะกับการใช้งานเลยมาดูช่วงล่างกันนะคะ นี่สำหรับชุดเกียร์ แล้วสำหรับชุด ถังลมนะคะแล้วก็ตัวถังน้ำมันลูกค้าไม่ให้พ่นนะคะให้เป็นแบบเดิมๆของญี่ปุ่นเนาะ เราก็จัดให้นะคะตามลูกค้าต้องการก็จะเป็นเดิมๆเลยนะคะ กาดด้านข้างมีให้เนาะ พร้อมชื่ออู่ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ 086-329-7855 อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะทั้ง2เบอร์เนาะลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์อยากซื้อผ่านธกส.หรือจะตัดสดได้เลยนะคะหรือลูกค้าอยากสอบถาม พูดคุยรายละเอียดกันก่อนเนาะได้เลยราคารุ่นนี้นะคะสเปคประมาณนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะก็สามารถแจ้งได้นะคะสำหรับชุดไฟ LED แปนเลททั้งคันเลยตัว S นะคะนี่ท่อ4นิ้วปลายไทเทท่อพักเรามีให้นะคะ แนบ ช่างก็เสริมให้เรียบร้อยพร้อมบรรทุกได้เลยคัสซีนอกนะคะนี่ดูช่วงล่างได้ เหล็กค้ำดัมมีให้ทุกคันนะคะระบบ safety จากทางอู่ของเราแล้วก็การเคลื่อนเนาะนี่ดูงานได้เลยนะคะ สวยๆใสๆแบบนี้เลย กันฝุ่นลังนะคะเต็มแผ่นเลย นะคะคันนี้ก็จะมี กันท้ายระเบิดเนาะเผื่อลูกค้าไว้ขนข้าวนะคะเน้นงานขนข้าวเนาะนี่แล้วก็ตะขอมีให้เรียบร้อย ดูด้านท้ายกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลายสเปคอู่ทั่วไปเนาะหรือลูกค้าอยากได้เป็นชื่อทีมงานนะคะเป็นแบบ ช่องเดียวยาวเลยก็ได้นะคะ สีสันลวดลายจัดเต็มให้สวยงามแน่นอนไม่มีผิดหวังนะคะ อูซีของเราเองเนาะเน้นงานให้ทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานย่นช่วงล้อนะคะนี่แผ่นซับเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ด้านในเป็น 6 มิลตีหมุดยึดให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็งานเชื่อมกระบะ งานกระบะทุกอย่างเนาะ เราสร้างเองทั้งหมดเลยนะคะ ครบจบในที่เดียวลูกค้าเลือกสเปคได้ตามชอบนะคะ เลือกสไตล์ของการตกแต่งได้เลย เสียงเครื่องเนาะก็หนักแน่นนิ่มนวลสไตล์รถ ปั๊มสายนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชม ภายใน อันนี้ก็จะเป็น เบาะเดิมนะคะ ติดกับรถมาลูกค้าบอกซักเอานะคะ เพราะว่า มันสวยงามใช้ได้ นะคะ ไม่มีขาด คันนี้ไม่มีขาดนะคะ มีเบาะกลางให้ด้วยนะคะนี่ คันนี้มีติดกับรถมาเลย เครื่องเล่นนะคะ เราใส่ให้ทุกคันปลอกหุ้มพวงมาลัยหุ้มเกียร์ ที่พักเท้ามือจับครบเซตนะคะ กระบอกดำสีเหลืองสีแดงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 6 ตันเนาะ ช่างไล่อัดจาระบีให้ทุกจุดเรียบร้อยค่ะ ถังน้ำมันเดิมเนาะไม่พ่นนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่กรองดักน้ำมีให้ทุกคัน นี่ค่ะ JO74 5 สูบ 175 แรงม้า ตัวนี้ปั๊มสายนะคะ ของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ารับรถไปพร้อมไปใช้งาน ลุยงานได้เลยเนาะส่วนการดูแลหลังการขายทางอู่ของเราก็รับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ลูกค้ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์เนาะเราก็ยินดีดูแลให้เลย ดูงานได้นะคะ เราเก็บรายละเอียดให้เหมือนรถใหม่ป้ายแดง สวยงามทุกจุดนะคะ สีสันลวดลาย เงามากๆเลยนะคะสำหรับการ์ตูนด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็น ปลาคาร์ฟค่ะ ความหมายดีมากๆเลยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความ มั่งคั่งเนาะ สำหรับคนจีนนี่ถือว่าแบบ ปลาคาร์ฟหรือว่าพวก ม้านะคะ ที่คนจีนเขาจะถือว่ารูปเรือเนาะ ก็จะเป็น ความหมายดีมากๆเลยนะคะ ดูฝั่งนี้กันเนาะ ชมหน้าเครื่องยนต์นะคะนี่สำหรับปั๊มทรายเนาะ
ครับเขาไปเอาไอ้นี่เข้าไป ไอ้
อู่เราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับ FC หรือว่าลูกค้าท่านใดเนาะที่สนใจ6ล้อดั้มสวยๆไปไว้ใช้งานนะคะงานดีมีคุณภาพเนาะแวะมาได้เลยพิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเบอร์โทรตามที่แม่ค้าแจ้งไปเนาะหรือลูกค้าที่แบบ ไม่สะดวกมานะคะนี่โทรเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านมากๆเนาะ จัดไฟแนนซ์ตัดสดหรือจะซื้อผ่านธกส.ได้หมดเลย ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ให้ความเชื่อใจไว้วางใจนะคะ บอกรถกับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะสำหรับ FC ที่รับรถวันนี้นะคะก็ขอให้ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปขับขี่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะการงานการเงินหลั่งไหลเข้ามาเนาะรวยๆเฮงๆนะคะคลิปนี้ถ้าแม่ค้าพูด อาจจะพูดผิดหน่อยเนาะเพราะว่า นอนยังไม่เต็มอิ่มเลยนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าแม่ค้าเพิ่งกลับมาจาก ไปเที่ยวนะคะก็ขออภัย FC หลายๆท่านด้วยนะคะที่ทักเข้ามาสอบถามอาจจะไม่สะดวกในการพูดคุยหรืออาจจะโทรเข้ามานะคะอาจจะติดต่อไม่ได้นะคะโทรไม่ติดเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้ก็กลับมาทำงานปกติแล้วนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ตลอดเลยนะคะ โทรติดแล้วนะคะโทรมาได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ